เราฝึกสติจนเกิดสมาธิคือจิตใจที่เข้มแข็งจิตใจที่ตั้งมั่น จิตใจที่มีพลัง ไม่รู้จะเป็นการอวดอุตริมนุษยธรรมหรือเปล่าการพูดอย่างเงี้ย เคยฟัง ก็นานมาแล้วนะ ในพุทธประวัติเนี่ยมีกับพระองค์หนึ่งแต่ท่านสำเร็จพระอรหันต์แล้ว นะพูดถึงความตายท่านบอกท่านไม่ได้กลัวตาย แค่นั้นแหละพวกสาวกพวกภิกษุสาวกพุทธเจ้าก็พาไปฟ้องพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็บอกว่าท่านสำเร็จพระอรหันต์แล้ว อันนี้เราก็ไม่ต้องไปพูดนะเรื่องการอวดอุตริมนุษยธรรมเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยเราการปฏิบัติธรรมเนี่ยสวรรค์ในอกนรกในใจเนี่ยเรามากำหนดสติอยู่ที่ตัวเนี่ยเห็นกายเวทนาจิตที่ตัวเนี่ยใครทำมาก ก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยทำแบบชนิดทำบ้างไม่ทำบ้างมันก็ได้แบบทำบ้างไม่ทำบ้างผลน่ะนะ ประกอบเหตุยังไงก็สังเกตผลเอาแล้วกันมันก็จะเป็นอย่างนั้น ทำหยาบได้หยาบทำละเอียดได้ละเอียดทำ เร็วได้เร็วทำช้าได้ช้าอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามระบบ เพราะนั้นขอให้ฝึกสติไว้กับตัวเห็นกายเวทนาจิตดูลมหายใจ อย่าภาวนาพุทโธก็ได้ทำให้มันต่อเนื่อง ทำให้มันชัดเจนให้มันมีสติชัดเจนและต่อเนื่องไม่ใช่ว่า ปากว่าพุทโธไปแต่ใจไปคิดอย่างอื่นอย่างเงี้ยมันผลมันน้อยหรือไม่เกิดผลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนานั่นแหละเป็นกรรมถ้าเรามีสติ เรามีสมาธิก็เหมือนกับเรามีเจตนาแล้วมันเข้าถึงจิตนะ ถ้าเราทำด้วยจิตของเราเนี่ย เหมือนกับพวกฝึกกำลังภายในเนี่ย เพลงดาบต่างๆเนี่ย ถ้าว่าดาบกระบี่กับจิตเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็จะเกิดพลังอำนาจปาฏิหาริย์เลยอันนั้นเนี่ยเราก็ดูแล้วมันเหมือนกับ เป็นพวกเอ้ยมันก็เป็นหนัง แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะอย่างเรายกมือเนี่ยเรากำหนดสติสัมปชัญญะในการยกมือไประยะระยะระยะแบบสัมปชัญญะบัพพะเนี่ย พอสติมันมากเข้าจนเป็นมหาสติแค่นั้นแหละ คือสัมปชัญญะมันจะเกิดขึ้นทั้งมือเลยฟูฟูถ้าเข้าถึงจิตเนี่ย สะเทือนเข้าถึงจิตดูใจเต้นเห็นชัดเจนเนี่ยตอนนี้เริ่มมีพลังนะ และยิ่งเข้าถึงได้สมาธิลึกๆด้วยส่วนลึกด้วยมีพลังมหาศาลเนี่ย คือเวลาเราจะอธิษฐานจิต ช่วยใครเนี่ยมันเหมือนกับไอ้พวกเจ้าเข้าทรง แค่เรา ตั้งใจเราเนี่ยเราจะแผ่บารมีให้เขาเนี่ยจะช่วยเหลือเขาเนี่ยเราแผ่มือไปข้างหน้าเนี่ยมันจะมีพลังพุ่งออกมา ไม่รู้ว่าอันนี้อธิบาย อารมณ์การปฏิบัติที่เคยผ่านมาให้ฟังนะจะเป็นการอวดอุตริหรือเปล่าก็ไม่รู้ละ นะก็งั้นก็ห้ามพูดกันเลยอ่ะในหลัก พระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมอ่ะ นะห้ามพูดเลยเรื่อง โน้นเรื่องนี้อย่างพระโมคคัลลาไปเห็น เปรตอะไร อย่างหนึ่งนะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาบอกพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกเธอเห็นด้วยหรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันต้องมีบ้างเพราะคนเรามีอุปนิสัยที่ต่างกัน มีกรรมมีอะไรที่ต่างกัน ข้าพเจ้าเองก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไรหรอกเพียงแต่ว่าพยายามเพียรปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนด้วยความเชื่อมั่นเป็นการพิสูจน์ว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงหรือไม่มีจริง และพอเราถึงที่สุดทุกข์แล้วเราก็โอ้ เราปฏิบัติเพื่อนิพพานเพื่อพ้นทุกข์ดีกว่าเพราะว่า คือให้เรียนนะเรียนให้มันจบเรียนให้มันรู้ เหมือนเราเรียนเนี่ยเรียนตั้งแต่ป.1 2 3 4จนกระทั่งจบปริญญาอะไรเงี้ยเราเรียนจบ แต่ก็เสียประโยชน์ก็คือเราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้น้อยในทางโลกกันนะ มาหาทางปฏิบัติที่ตัวเองชอบคือปฏิบัติเป็นพระเพื่อ จะพ้นทุกข์ และเอาประสบการณ์ตัวเองที่ได้ธรรมะอย่างยากเย็นด้วยความตะเกียกตะกายเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยมาแนะนำ เพื่อที่จะให้คนที่มีวาสนานิสัยร่วมกันได้รู้เห็น และก็ไปพิจารณากันเองว่ามันพ้นทุกข์ได้จริงไหม หรือจะเป็นของแท้หรือของไม่แท้ของหลอกลวงหรือเปล่า นะก็ แนะนำมาแค่ทุกข์กับความดับทุกข์แค่นั้นเอง นะแนะนำตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน